สวัสดีค่ะครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะไข่เจียวแหนมค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะทานอร่อยด้วยค่ะแต่เวลาที่เราไปสั่งไข่เจียวตามร้านข้าวไข่เจียวก็มักจะไม่ค่อยมีแหนมให้เราทานนะคะก็จะมีไข่เจียวเป็นอย่างอื่นซะส่วนมากเราก็เลยต้องมาทำทานเองค่ะวัตถุดิบและวิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะคะใช้ไข่ไก่นะคะ4ฟองไข่ไก่มันจะนิ่มกว่าไข่เป็ดนะคะเราก็เลยเลือกใช้ไข่ไก่ค่ะส่วนแหนมนะคะ
วันนี้เรา
เราได้แหนมมาประมาณ60กรัมค่ะไปเดินช็อปที่เซเว่นมามีแต่ไซส์ขนาดเล็กนะคะก็เลยได้มาเท่านี้ค่ะส่วนเครื่องปรุงของไข่เจียวแหนมนะคะก็จะมี ต้นหอมค่ะใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ครัวแคมป์บ้านๆชอบต้นหอมใส่แล้วรู้สึกว่ามีรสชาติกลิ่นหอมของหอมแดงต้นหอมอะไรประมาณนี้ค่ะหอมแดงประมาณ3หัวนะคะพริกตามความชอบเลยนะคะใครอยากให้เผ็ดเผ็ดรสจัดจ้านจัดได้เลยนะคะพริกขี้หนูสวน ตามปริมาณที่เราต้องการเลยค่ะพริกแดงจินดาก็ได้เช่นกันนะคะวันนี้ครัวแคมป์บ้านๆจะใส่ทั้ง2อย่างเลยนะคะ ส่วนเครื่องปรุงเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ1ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนชาก็พอนะคะเดี๋ยวจะเค็มจนเกินไปค่ะส่วนผงนัวนะคะใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะปลายช้อนชาเล็กน้อยนะคะจะได้ทำให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นให้เรามาซอยหอมแดงไว้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะพริกนะคะพริกแดงจินดาเรามาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะส่วนพริกขี้หนูสวนนะคะให้เรามาบุบๆไว้นะคะ หรือใครไม่ต้องการความเผ็ดมากก็ไม่ต้องบุบก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะมาเตรียมไข่กันเลยนะคะตอกไข่ใส่ในถ้วยที่เราจะตีเลยค่ะ ไข่เจียวเป็นเมนูที่ง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็ทานก็ไม่เบื่อด้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะตีไข่ให้แตกเลยค่ะ ถ้าไม่มีเครื่องตีไข่ใช้ส้อมได้เลยนะคะ จากนั้นให้เราแกะแหนมนะคะ แหนมที่เราได้มานะคะใครที่อยากทานแหนมแบบเต็มปากเต็มคำให้ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องหั่นเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เราได้แหนมตุ้มมาแบบเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ผงนัวค่ะ หอมแดงนะคะ ต้นหอมซอยค่ะ พริกขี้หนูสวนบุบๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันเลยนะคะ พักเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำมันกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือเจียวไข่กันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจียวไข่ยังไงให้ไข่เจียวแหนมกรอบนอกนุ่มในนะคะเนี่ยค่ะใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะเราจะรอให้น้ำมันร้อนนะคะเราถึงจะใส่ไข่ลงไปค่ะใช้ไฟกลางค่อนข้างแก่เลยนะคะ น้ำมันร้อนนะคะให้เราใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ไข่เจียวแหนมแบบฟูๆนะคะ ฟูน่าทานมากค่ะ ไข่เจียวแหนมค่อนข้างจะสุกยากนะคะเพราะเขามีแหนมเขาจะมีความหนานะคะ นี่ค่ะให้เรากลับด้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไข่เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะเราก็จะเจียวให้เขาเหลืองเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พยายามให้ด้านในสุกนะคะเพราะว่าไข่เจียวแหนมหรือว่า ไข่เจียวหมูสับเวลาที่เราเจียวจะมีแหนมอยู่ด้านในนะคะจะทำให้มีความหนาแล้วไข่จะไม่สุกนะคะ เนี่ยค่ะ กลับด้านอีกรอบนึงได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มกรอบแล้วนะคะอีกด้านหนึ่ง เนี่ยค่ะกรอบมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะสำหรับใครที่อยากทานไข่เจียวแหนมหาซื้อทานไม่ได้สามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะคะทำง่ายๆค่ะหากชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆตอนนี้ไข่เจียวของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ น่าทานมากๆค่ะตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้ไข่เจียวฟูๆแบบนี้นะคะกลิ่นแหนมฟุ้งเลยค่ะหลังจากนั้นโรยผักชีแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะ สำหรับเมนูนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันเมนูถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ